Nächster Halt, Stadion. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Next stop, Frankfurt Stadium. Exit to the left in the direction of travel.
สวัสดีพี่น้อง ถึงสนามบิน เลยสนามบินมาก็จะเป็นสนามกีฬาฟรังก์เฟิร์ต แต่ข้างทางมันจะเป็นป่านิดนึงพี่น้อง เพราะเขาอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้เพื่อให้ทนทำสวน เพราะมันติดสนามบิน จอดไปเลยจอด แต่วันนี้มันธรรมดาไม่มีฟุตบอลพี่น้อง แล้วก็จะจอดปิ้งสนามบินฟรังก์เฟิร์ตเอสนามกีฬาฟรังก์เฟิร์ต ไหมคะตั้งสนามฟรังก์เฟิร์ตสตาเดียน นี่แหละที่เขาเตะฟุตบอลกันพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องจ๋า ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อสวัสดีจ้า